คลิปนี้ผมจะมารีวิวกล้องจิ๋ว Q ห้า นะครับ กล้องจิ๋ว Q ห้า ดูกล่องกันก่อนเลยครับผม เป็นกล่องกระดาษแข็งครับ ฝาปิดเป็นแม่เหล็กเหมือนเดิมครับ เห็นไหมครับ กล่องออกแบบมาได้ดีครับผม เปิดมาก็จะเจอกับตัวกล้องนะครับ ตัวกล่องเนี่ยเขาเขียนว่าบันทึกวิดีโอที่เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ เป็น Full เอช ดี นะครับ แล้วก็ถ่ายภาพนิ่งเป็นภาพสี วิดีโอเป็นภาพสีพร้อมเสียงนะครับ แล้วก็อัดเสียงอย่างเดียวก็ได้ครับผม ใช้เป็นเว็บแคมก็ได้นะครับ ใช้งานต่อเนื่องที่ เก้าสิบ นาทีต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง ชาร์จกับคอมพิวเตอร์แค่ หนึ่ง ชั่วโมงก็เต็มครับผม โอเค ผมแกะออกมาแล้วล่ะ ผมให้ดูครับ นี่ครับ ตัว ตัวกล้องนะครับ ออกแบบมาได้สวยงามครับผม อ่า เป็นวัสดุที่เป็นโลหะนะครับ แต่น้ำหนักเบาครับผม ขนาดเมื่อเทียบกับนิ้วมือนะครับ คุณลองดูดีๆครับ ตัวนี้เป็น Full เอช ดี เจ็ดสองศูนย์ พี นะครับ นี่ครับ ทำงานได้ด้วยกัน สาม โหมดนะครับ ถ่ายภาพนิ่ง อัดเสียง แล้วก็ถ่ายวิดีโอสีพร้อมเสียงนะครับ แล้วก็มีที่คล้องข้อมือนะครับ คู่มือ แล้วก็สายชาร์จ หรือว่าสาย transfer ข้อมูลเพื่อดูในคอมพิวเตอร์นะครับ โอเค มาพูดในส่วนของการใช้งานครับผม โอเค เปิดเครื่อง กดค้าง ไฟมันจะติดอย่างนี้นะครับ ปึ๊บ เรามาสีน้ำเงิน มาสีแดง โอเค โอเคครับ เสร็จแล้วสีแดงเนี่ยคือสถานะของการถ่ายวิดีโอ ถ้าจะถ่ายภาพนิ่งเปลี่ยนโหมด กดที่ปุ่มโหมดนะครับ มันมันจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ ภาพนิ่ง อัดเสียงกดอีก มันจะเป็นสีออกม่วงๆอะครับ คือน้ำเงินปนกับแดงครับ โอเค ผมจะถ่ายวิดีโอให้ดูก่อนนะครับ โอเค กดไปที่ปุ่ม ปุ่มโหมดนะครับ ให้มันเป็นสีแดงก่อนนะครับ คือกล้องจิ๋วรุ่นนี้เป็นกล้องจิ๋วที่ใช้ง่ายที่สุดครับ โอเค กด Record ครับ กดปุ่มนี้ทีเดียวไม่ต้องค้างนะครับ กดปุ่มเดียว ปุ่มเดิมกับที่เปิดเครื่องนะครับ แต่กดทีเดียวครับผม โอเคครับ เทส กล้องจิ๋ว Q ห้า ครับ ถ่ายวิดีโอครับ ผมจะเอาไปเปิดให้ดูในคอมนะครับ หยุดบันทึกวิดีโอกดซ้ำหนึ่งครั้งแต่ไม่ต้องค้างนะครับ กดทีเดียว ไฟจะกลับมาเป็นสีแดงขึ้นค้างอีกครั้งครับผม ถ่ายภาพนิ่งเปลี่ยนโหมด โอเค กดหนึ่งครั้งนะครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับ ไฟจะกระพริบแค่หนึ่งครั้ง ถ่ายอีกรูป เห็นไหมครับ ถ่ายกี่รูปก็กดไปครับผม เปลี่ยนโหมดเป็นอัดเสียงครับผม คือถ้าจะเปลี่ยนโหมดเนี่ยต้องให้มันเป็นไฟ standby ก่อนนะครับ คือไม่กระพริบอะครับ ถึงกดเปลี่ยนโหมด เปลี่ยนโหมดแล้วก็จะอัดเสียงครับ กดทีเดียวครับ มันจะกระพริบแบบนี้ครับ test อัดเสียง อัดเสียงกล้อง Q ห้า test test ฮัลโหล หนึ่ง สอง สาม โอเค ผมจะเอาไปเปิดให้ดูในคอมครับ บันทึก บันทึกพร้อมกับหยุดก็กดปุ่มเดิมครับผม โอเคครับ ปิดเครื่องกดค้างครับ ให้ไฟมันดับไป กดค้างครับผม ครับ ดับไปแล้ว ทีนี้ เรามาดูวิธีการดูไฟล์ที่เราถ่ายได้ครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตเสียบอ่าอันนี้ก่อนนะครับ สาย ผมขออนุญาตวางกล้องนะครับ เพราะผมมีมือเดียวครับผม โอเค ผมเสียบสาย ยู เอส บี เข้ากับกล้องนะครับ และอีกด้านหนึ่งก็เอาไปเสียบกับคอมครับ นี่ครับ เสียบเข้าไปครับ ดูนะครับ เสียบปุ๊บ มันจะมีเด้งขึ้นมาอัตโนมัติครับผม แต่ทีนี้ถ้าดูจากในเว็บไซต์สินค้าของผมที่รีวิวอยู่นี่ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับ กดเข้าไปดูรายละเอียดข้างในได้ครับ นี่ครับ โอเค เมื่อมันเด้งมาแล้วให้เรากดเปิดเข้าไปครับ จัดมาอยู่ในโฟลเดอร์นี้ครับ อันนี้มันจะแบ่งเป็นวิดีโออยู่นี้ครับ รูปภาพ เสียงนะครับ เปิดวิดีโอที่ผมถ่ายให้ดูล่าสุดนะครับ ก่อนหน้านี้ผมก็ถ่ายเล่นไปแล้วครับ โอเค ไม่ต้องค้างกดปุ่มเดียว ปุ่มเดิมกับที่เปิดเครื่องนะครับ แต่กดทีเดียวครับผม โอเคครับ test กล้องจิ๋ว Q ห้า ครับ ถ่ายวิดีโอครับ ผมจะเอาไปเปิดให้ดูในคอมนะครับ หยุดบันทึกวิดีโอกดซ้ำหนึ่งครั้งแต่ไม่ต้องค้างครับ กดทีเดียว โอเคครับ ภาพนิ่งครับผม เนี่ยครับ ภาพก็โอเคนะครับ ไฟล์อัดเสียงครับ
Test อัดเสียง อัดเสียงกล้อง Q ห้า test test ฮัลโหลหนึ่งสองสามโอเค ผมจะเอาไปเปิดให้ดูในคอมครับ
โอเคครับ การชาร์จไฟ การชาร์จไฟก็เสียบเข้าคอมเนี่ยแหละครับ แล้วมันจะชาร์จอัตโนมัติ ให้ดูยังไงว่าไฟชาร์จเต็มไม่เต็ม คือขนาดชาร์จเนี่ยมันจะกระพริบไปเรื่อยๆครับ แต่ถ้ามันเต็มมันจะหยุดกระพริบครับ มันจะเป็นแต่ไฟสีแดงเฉยๆครับ บอกไปนะครับ คือไอตัวกล้องตัวนี้มันสามารถ ชาร์จกับ power bank ได้ด้วยครับผม บางทีเราพกติดตัวมันก็ไม่มีปลั๊กไฟเนาะ สมมุติว่าเราพกไปเที่ยวอย่างเงี้ย หาปลั๊กไฟเสียบไม่ได้ หรือว่าต้องการที่จะ ดึงระยะการใช้งานที่นานขึ้นจากแบตเตอรี่ตัวกล้องที่ใช้งานได้เพียงแค่ เก้าสิบ นาทีต่อการชาร์จหนึ่งครั้งนะครับ ถ้าเราเสียบกับ power bank เนี่ย คือกล้องตัวนี้มันจะสามารถ เสียบชาร์จแล้วก็ใช้งานถ่ายไปด้วยได้ในตัวครับผม คือไม่มีการระเบิดนะครับ คือชาร์จไปใช้ไปได้ครับผม ถ้าเสียบกับ power bank ก็แล้วแต่ขนาด power bank ครับ ถ้า power bank ขนาดใหญ่ก็อาจจะถ่ายได้เป็นวันอย่างเงี้ยครับ วันสองวัน ถ้าขนาดเล็กๆก็ ย่นลงมาครึ่งวัน สิบสอง ชั่วโมง ห้า ชั่วโมงก็แล้วแต่ power bank ครับ power bank เล็กใหญ่ก็มีครับผม ถ้าคุณว่า power bank มันอันใหญ่คุณก็ไปหาซื้ออันเล็กครับ อันนี้ผมจะลองเสียบให้ดูนะครับ เสียบเข้าไป โอเค นี่เห็นไหมครับ ไฟกระพริบแปลว่าชาร์จครับผม ให้ดูสายครับ อันนี้มันพันกับสายเมาส์นะครับ ดูสาย สายครับ ต่อเข้ากับ power bank ครับ ชาร์จกับ power bank ได้ไฟกระพริบ โอเคครับ